โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาขนขี้นะครับผม <laughs> นะครับมาขนขี้วัวนะครับผมไปส่งที่ไร่ข้าวโพดนะครับวันนี้นะครับมากับทีมงานของผมเองนะฮะนี่เลยครับเสียปรามนะครับคุณศักดิ์ชัยแล้วก็เสียเกมนะครับผมนี่นะครับก็วันนี้มากับรถพ่วงข้อเกษตรนะครับส่วนของเรานะครับจะขับเป็นฟูโซคันนี้นะเป็นรถเสียปาล์มนะไม่รู้ว่าเป็นข้อเกษตรหรือเปล่านะ <laughs> ก็เอามาขนขี้นะครับผมนี่เลยคูคันนี้สวยมากเลยนะครับคันนี้เป็นเดก้าครับเสียปาล์มขับคันนี้ครับโอ้โหเปิดประตูได้ด้วยครับโอ้อย่างสวยนะครับผมนี่สวยงามสวยงามโอ้คันนี้ก็สวยครับผม <laughs> โอ้โหอวยรถเองว่ะทุกคนอ่ะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเอาขี้ก่อนอยู่ตรงไหนวะน่าจะอยู่ตรงตรงฟาร์มวัวตรงนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผมไปเลยครับ
นะครับ
มีน้องๆนะครับขอมานะครับบอกว่าให้ขับภายในหน่อยนะครับเอาเฮ้ยคันนั้น
ไปครับไป นี่ผมจะเล่นมุมมองภายใน
ยกหัวได้ด้วยเหรอ
มุมมองภายในไงพี่
เอามายกหัวได้ด้วยนี่หว่าคันนั้น <laughs> โอ้โห
<laughs> ขับแบบสไตล์ใหม่พี่ขับแบบสไตล์ใหม่ไปครับไป
เออ ไปฮะ
ไม่มีใครสู้ผมได้อะบอกแค่นี้แหละรถผมมันเฟี้ยว
อะไรวะแปลกๆทั้งนั้นนะทุกคนนะ <laughs> ตายแล้วนะครับผมยกหัวรถวิ่งนะฮะของเราฟูโซครับรถเดิมๆครับผมนะฮะถ้าจะไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ
เฮ้ยรถสุดเฟี้ยวครับ ออกมาปาล์มก็ฟันหนาเกิน
เอาผมรถเดิมพี่พี่เกมรถเดิมๆของผมอะ
ฟันหนาจัดอะ
เดี๋ยวขับภายในให้น้องๆหน่อย
เจ้าของสายเขียวแหละ
นะครับมีคนขอมานะฮะอยากดูเอ่อตอนขับภายในนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะนี่สวยๆ
โอ้ปาล์มไม่แหลกว่ะ
อูซิ่งมากเลยครับคันนี้วิ่งอยู่ประมาณเก้าสิบครับตอนนี้
โอ้ร้อยร้อยสิบสามครับ
ฟิว
อ๋อ
โอ้โห
สองร้อยสิบครับ
เอาละครับเลี้ยวไหนนี่เลี้ยวขวาเนาะเอ้ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะเห็นเกมเปิดไฟเลี้ยวขวาเอ้ยเกมเปิดไฟเลี้ยวขวาซ้ายนี่หว่าแล้วคือแบบไม่ยอมเอาลงด้วยนะทุกคนนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวตามตามผม ตามผมตามผมพี่ตามผม <laughs> ไม่พี่ต้องเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวค่อยจอดอารมณ์พี่
โอ้แบบนี้ก็มีครับ
ไปโอ้ยมีบ่อเลยด้วยปาล์มลองขับพุ่งลงไปดิ
เออผมก็ลืมเลยทางทางลงเนี่ย
โอ้โห
อะไรอะ
จอดเลยพี่จอดเลย
ลืมเอาล็อกลูกมา พี่เกมไปรถตักขึ้นรถตักเลย
นาน ไม่ต้องไม่ต้องลงไปแล้ว
ตรงนี้ก็ได้นะ
เออ
ตักได้ไหมอะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อคิวขึ้นหน่อยแล้วกัน
ระดับเสียเกมครับสุดเทพอยู่แล้ว มือขับรถตักอันดับหนึ่งนะโครงการนี้เลยนะทุกคนนะ โอ้โหโคตร
นี่
โคตรชิลโคตรเซียนอ่ะ เออรถไถรถไถเอารถไถลงไป เอารถไถหลบหน่อย
ใส่ท้ายๆหน่อยใส่ท้ายๆหน่อย
อันนั้นก็เดินหอบจัดเลยอ่ะ
โอ้ยขี้กระจุยว่ะขี้กระเด็น <laughs> ขี้ปิวไปเฮ้ย อ๋อนี่ไงมันลงได้อยู่นี่ แต่ลงได้อยู่ ต้องใช้ฝีมือนิดหน่อยครับ อันนี้น้ำครับน้ำของปลอมนะฮะทุกคน
โอ้ยจอดตรงนั้นแหละปั๊บ
ไปกลับรถ
ไม่ต้องกลับแล้วเดี๋ยวขอใส่ก่อน อยู่นิ่ง
เอออยู่นิ่ง
เออ
<laughs> เออ
ต่างหนึ่งเดี๋ยวก็เต็มแล้วครับ
ส่วนรถอะไรวะ ส่วนรถคันนี้ครับผม ปุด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 อยู่เสียงท่อนะฮะ
เสียงเขาเดินหอบจัดเลยอ่ะ
เสียงโคตรดังอ่ะ
ได้ไหมพี่เกม
อะไรของมันวะน่ะมันจอดรถอ่ะ
อ่าตัวลูกเต็มแล้วไปถอดเอาตัวลูกออก
ไม่ถอยถอยถอยลงนู่นเลย
ตัวแม่มัน เอาตัวลูกออกดิถอยแค่ตัวแม่มันจะได้ไม่กีกะ ไปครับไป นั่นแหละจับตรงนั้นแหละง่ายดิ
แต่ท้ายๆหน่อย
เฮ้ยหนักหน้าแหละเฟี้ยวที่สุดแล้ว
<laughs> มันไม่สวยแต่หน้าไม่สวย
เอ้ยแล้วตักติดจองขี้แล้วทุกคน
เฮ้ยโดนเหยียบโดนเหยียบ เฮ้ยพี่เกม
เออนั่นแหละอยู่ในนั่นแหละ แป๊บนึง ตักมาเพิ่มอีก ไป อืม ซัดเต็มลำ อ่า
เฮ้ยไม่สวย
อยากคุ้มไหม
โอ้ขี้ทะลุอ่ะ
แป๊บนึงอีกตักนึงอีกตักนึง
ยังไม่เต็มเหรอ
ยังยังยังเมื่อกี้เศษอันเล็กนิดเดียว
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปรอถอยรถให้ดีกว่า
มาตักสุดท้ายละ
นี่ป้าบางคนได้เลยผมเห็นบางคนหน้า
พับขึ้นเหรอ
เต็ม ครับเรื่อยๆเรื่อย
พระเอกมาแล้วครับทีนี้ เอาใส่ใส่ต้นแม่ก่อนเลยครับนี่เอาง่ายๆเลยเรา ถอยให้ถอยลงหลุมไหม
ๆไม่ต้องก็ได้พี่เดี๋ยวผมเอาตักจากกองไว้ข้างนอกก่อน
ตรงนี้เนาะ เออเนี่ยแหละ
ก็ได้
โอ้ยชน
ไม่มีใครขับเซียนเท่าผมอีกแล้วคันเนี้ย
ใช่ครับใช่ต้องรับหน้าที่ขับยาวๆเลยครับ
ใช่ครับต้องต้องต้องไปเกมขับเก่งสุดแล้วรถตักเนาะ
ธรรมดา
รถเก่งอ่ะ ใช่ใช่
ธรรมดาครับ ก็ มีฝีมืออยู่พอตัวนะ อ่าตาแม่เต็มแล้วพี่เอาลูกเอาเลยครับผม รถคันนี้ตักได้สองตักเต็มเลยพี่
ไม่เดี๋ยวผมเอารถไถออกให้หรอก
รถไถคูโบต้า เชดฟาร์มวัวเว้ย
อ่าอีกตักหนึ่งครับอีกตักหนึ่ง
ตักเดียวเนาะมาเดี๋ยวไปกลับรถก่อน
แป๊บนึงพี่ไป มาใส่แป๊บนึง อ่า เต็มครับ
โอ้ตัวลูกตัวลูกอย่างเยอะ
อ่าแล้วพี่ไม้มาเลย
อ่าเดี๋ยวจอดไว้ให้ตรงนี้ครับ เอาท้ายเลยปาล์ม บรรทุกเฉพาะพืชผล เอ่อเกษตร นี่เอาเรื่องครับ
แต่มาขนขี้ไงขนขี้เสร็จแล้วไปขนผักกาดไปส่งคน <laughs> ส่งคนต่อ
เอ๊ะอันนี้อันนี้เปิดเพลงได้ไหมปาล์ม
ฮะ
มีเพลงมีเพลงมีเพลงครับมีเพลง
อย่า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 
<laughs>
อ่าเดินหน้าหน่อยครับตอนนี้เต็มแล้ว นะครับไป เออทำไมเทไม่ลงอ่ะ
อืม
กดตัวเอ็นพี่ไหม
เปิด
เป็นนะ
ตัวเอ็นกดตัวเอ็นอ่ะ
อ่า นะครับอีกจากหนึ่ง รอสักครู่
โอ้บล็อกฝุ่นอย่างเท่ เหมือนล้อมันยื่นออกมาเนาะปาล์มเนาะ ล้อหน้า
ใช่
ต้องหุบเข้าไหม
นี่แหละพี่วัยรุ่น วัยรุ่นกระบะซิ่งก็แบบนี้แหละพี่
หัวมันต้องแบบขยายออกหรือเปล่าหรือว่ามันสมส่วนเลย
เพราะว่าเอาล้อเข้าดีกว่า
ล้อเข้าอ่ะ
เอ็ม
มันได้ไหมเอาล้อเข้า
แนว
นะครับไป
ครับทีนี้ได้เวลานะครับไปออกล่าแล้วครับล่าค่าเที่ยวนะฮะ ไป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 
ควันดำปีเลย
ตอนนี้ไม่มีควันดำว่ะ รถไอ้ปาล์มเลยควันดำ รถเกมยังนิดเดียวน่ะ
โอ้ยสอง สามสองคันสองสามสองคันข้างหน้าช้าจังเลย
รถไฟไหม้ครับทุกคน
วัยรุ่นปิ้งไก่
รถรถไฟไหม้ <laughs>
<laughs> ไปครับไป พี่ต้องเลี้ยวขวาไปนะพี่
ฮะใช่เหรอ
จริงจริงๆต้องเลี้ยวขวาไปนะ
อ๋อ
เออ ไปครับไป
พี่เกมไปไหนอะ
ไม่อยู่หลังเองโอ้โหดูมันพ่นหมึกใส่เราดิ ดูมันปลาพ่นหมึกใส่เราดิโอ้โห
ฟูโซเราจะตามทันมั้ยนี่ แม่งไฟเลี้ยวมองไม่เห็นเลย
เฮ้อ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  จะถอนเกียร์เพื่ออะไรเนี่ยปาล์มฮะ วันขโมงอ่ะ
นี่รถพี่แหกตรงนี้เนี่ยเลยดูซะละ เหี้ยตัวลูกตัวลูก
ไม่แหกโอ้โห คุณไม่มี skill อ่ะ
<laughs> ตัวลูกแม่งพลิกไปแล้วอ่ะโอ้โห
ดูผมกับปาล์มดิเกือบร่วงเหมือนกันนะโอ้
แม่งรถลืมลง texture
โหเกือบร่วงเหมือนกันนะพี่เอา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 พี่ไป
โอ้
เอาอะไรอ่ะ
sorry ครับ sorry
พุ่งไปเลยอ่ะ โน่นมาแล้วฟูโซมาแล้ว เออ
สักพักหลุดอะหลุดลงข้างทางอะ
เอ้ ยเฮ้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 ยดิฟจะดิฟ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
เงี้ย
เอ้ยอย่าดิ โอ้กำลังแซงเลย
ไม่ให้แซง ไม่ให้แซงอ่า
โอ้เกินไปว่ะ
กินสองเลนเลย
ดูดี
โอ้ย
ปาล์มทำอะไรอ่ะ
<laughs> ตายตายตาย
เอ้ยฟูโซ่เขาแรงกว่าเราอ่ะ หรือว่าความเร็วเท่าเราแต่ไม่เห็นข้างหน้าเลยอ่ะปาล์มควันดำ ควันดำเกินพี่เห็นควันในปาล์มไหมพี่
เห็นครับ
หนาจัดเลยอ่ะ
ควันขโมงนะครับผม
อ่าเลี้ยวนะครับ ทำไมเขาไม่ทำ step ไฟเลี้ยวเป็นเออไฟเบรกเป็นแบบไฟเบรกกับพริบอะพี่
ไอ้กระบรูคือกัน
แบบที่เขานิยมทำกันอะ
อ้าวเหี้ยแล้วรถโดดอะไรวะเนี่ย
เอ้าฟาร์มมีทำอะไรอ่ะ
เชี่ยแล้ว
เลื่อนเป็นหลุม เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้ ไอ้ปาล์มลืม
ปาล์ม
ตรงนี้มันมีหลุมไง
ไอ้ปาล์ม
<laughs>
มีสเต็ปไฟไฟเลี้ยวผมด้วยนะรถคันนี้
โอ้คันนี้จะไปไหนก็ไม่ไปนะเนี่ยดูดิ โอ้อะไรวะเนี่ย
ก็ความเร็วเราเท่ากันอ่ะ
เท่ากันอะไรเนี่ยดูดิจะแซงก็ไม่ให้พี่แซงนี่
ด้วยปาล์มข้างหน้าพี่เหรอ พี่ไปไหนพี่ไม้ก็ทีละคันดีโอ้เข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าแล้ว
โอ้
แตงอ่ะ ดูโซ่นู่นละโอ้ยออก พี่เดี๋ยวไม่มีทางกลับเข้ามาด้วยเข้ามาละเข้ามาละ
มีมีมีเนี่ย
แล้วทางอย่างไกลอ่ะ
แมปใหญ่ด้วยนะแบบนี้
เฮ้ยจะถึงแล้วไป เออแล้วไม่เป็นซอยเล็กๆเข้าด้วยเอ้ย เอาพี่ไม้เลย
ไปเลยไปเลย
พี่เรื่อง
โอ้มองแล้วพี่เกมไม่เห็นเลยข้าซอยเนี่ย
เอาเบาครับ เบาครับเบาควันดำบังหน้าอยู่ครับ มองไม่เห็นทางครับ
มาละสามพ่วงครับกับขี้ครับผม สามพ่วงกับขี้ฮะ
ยุบ <laughs> ยุบแก้มพี่ไม้ด้วยนะเมื่อกี้
<laughs> ยอมเลย
นี่ช่ำชอง
ไปไหนนี่ไปไหนนี่
ช่ำชอง
ช่ำชองถอยชนผมเนี่ย
ช่ำชองอะไรวะ
เขาเรียกว่าแบบ คนช่ำไงคนเก่งกันไง เอ้ย
ช่ำชอง
โอ้อะไรวะ แล้วคันนี้ เอลเอลอ่อนไม่ดีเหรอทุกคน อ่า อ่าอ่าอ่า นี่ จำทีละสองไง
อะไรวะเนี่ย
เคยเห็นไหมล่ะ แล้วทำไมขี้กองขี้ออกไม่โดดไอ้ปาล์มออกไม่ได้ปาล์ม ปาล์มออกไม่ได้อุ้ยออกไม่ได้จริงไง ปาล์ม
<laughs>
เฮ้ยช่วยหน่อยออกไม่ได้ปาล์ม
เอากอขี้ใช่ป่ะ
อ่าฮะขอให้เองออกได้
เอาปาไม่ได้เอาไอ้ล็อกลูกมาเนี่ยป่ะ เอาข้าม เสียงรถใครวะ ก็คือแบบ
อ่า
เทกองแม่ง
ออกได้ละออกได้ละ
กระจุยกระจายหมดเลย
นี่ออกได้แล้ว โอ้ยแรงแรงแรง เออออกแล้วออกได้ละ อ๋อติด นี่ นี่การออก อ่าเสร็จแล้วบันบอไอ
เสร็จแล้วครับ ปิดคลิปเลยครับ
อืม รถบางปางมันยังเดินหอบอยู่นะทุกคนนะ
ปิดคลิปเลยครับ
เขายังเขายังไม่รู้เรื่องครับเขายังไม่รู้เรื่อง ยังยัง ยังอีก ยัง
กองขี้โอ้โหกองขี้
ยังไม่ไปดับเครื่อง
กองขี้แม่งกระจุยกระจายหมดเลยอะ อะไรวะ
เออเขาไม่ดับเครื่องรถเขาเลยอะ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ